สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวนหลังบ้านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับคลิป reaction อีกแล้ว รอบนี้มาอยู่กับ reaction คลิปเพื่อนบ้านนะคะชื่อเพลง Sweet Sign ของเจ้า laibaht นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวัน Re-Debut ของหลาย ๆ ด้วยก็เลยตั้งใจว่าจะอัดคลิปนี้เป็นแบบเรียกว่าอะไรนะ reaction ต้อนรับ Re-Debut ของหลาย ๆ ด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งเหมือนตัวโมเดลจะสูงมานิดนึง ขออนุญาตก้มลงมาหน่อยนะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับ laibaht นะครับสำหรับการ Re-Debut ครบรอบนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่ Re-Debut เฉยๆครบรอบไม่ใช่ ก็ laibaht ก็คือยิ่งใหญ่เกรียงไกรแล้วก็เติบโตมากขึ้นแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้ว อาจจะยังไม่ได้ดูคลิป Re-Debut เจ้าหลายอยากให้ลองไปดูนะครับ ชุดสวยมากโมเดลใหม่สวยมากครับผม ก็ยิงๆจะบอกว่าดีใจที่ได้เจอหลาย ๆ แล้วก็ดีใจที่หลาย ๆ ยังคงทำตรงนี้อยู่เรื่อย ๆ นะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไรดีตั้งแต่แบบเจอหลาย ๆ มาบางอย่าง ผมมีความรู้สึกว่าผมได้แบบแรงบันดาลใจบางอย่างมาจากหลาย ๆ เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องการแบบใช้ชีวิตเอยอะไรเอยมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่แบบผมเคยเจอ laibaht ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบสุขภาพนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบมีโอกาสคุยกันบ่อยในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งหลาย ๆ จะบอกว่าหลาย ๆ เป็นคนที่เก่งมากที่แบบฝ่าฟันตรงนั้นมาได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเธอ คือถ้าสมมุติว่าเธอดูคลิปนี้อยู่ เขาจะบอกว่าเธอเก่งมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมา หรือว่าเธอก็จะแบบก้าวผ่านมันไปได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็ ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่อะไรดีๆ เข้ามาหา เจอแต่ผู้คนน่ารัก เจอแต่เพื่อนน่ารักๆนะครับ แล้วก็ขอให้หน้าที่การงานเติบโตยิ่งใหญ่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะงั้นแล้วไปเรามาดู reaction พร้อมกันดีกว่า ถือว่ามัน จะนานเกินไปเขินว่ะไม่รู้ไม่เคยอวยพรใครแบบขนาดนี้มาก่อนเหมือนกัน ดีใจนะ ดีใจที่ได้เจอกันนะ มาเรามาดูพร้อมกันดีกว่า Original Song ครับ Sweet Sign laibaht ครับผม ไม่รู้ว่าจะปั่นไหมนะ ไม่น่าปั่น ชื่อเพลงน่ารัก
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวเคยสงสัยว่าการเดินทางเติบโตมันเป็นเช่นไร
ยังไงครับ
นี่มันถูกใช่ไหม นั่นมันผิดใช่ไหมเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่จะทำตามฝันได้อยู่ไหม
ผิดไหม
สิ่งเล็กน้อยที่เธอทำมามันสำคัญสักเท่าไหร่นี่ฉันต้องทำยังไง
เพลงให้กำลังใจแน่เลย ใช่ไหม
ให้ฉันพอมีความหมายกับใครสักคนหนึ่ง
เฮ้ย น่ารักอะ
โลกนี้คงจะมีคำถามมากมาย ที่รอให้เราไปหาคำตอบแต่ฉันไม่เจอเธอวันนี้ก็ยังเดินหน้าไป ความรักที่ยังคอยความฝันมากมาย ที่เรานั้นยังไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรหรอกก็มีแค่เราก็พอ สิ่งที่ค้นหาก็อยู่เพียงแค่นี้ วันไหนที่เธออ่อนล้าขอแค่เธอบอกมาจะร้องเพลงให้เธอได้ฟัง
เอ้ยน่ารัก เพลงน่ารักมากเลยอะ
ส่งเสียงที่ทำให้เรานั้นใจเต้นไปพร้อมกัน ออกมาดังๆว่า
เออ
I love you โอ้ฉันไม่มีเวทมนต์ฉันแค่คนหนึ่งคนแต่ฉันให้เธอทั้งใจนะเธอไม่ต้องกังวลไม่ว่ายังไง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อืม
จะมีเราที่คอยเป็น sweet side ให้กั
ให้กัน
น
ว้าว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 อุ้ยน่ารักอ่ะ อือ ทำนองน่ารักมากเลยครับอันนี้ตอนไป meeting จับมือแน่เลยใช่ไหม อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยเหนื่อยใช่ไหมที่เธอทำมาในวันที่ไม่สมใจ ไม่เคยมีใครรู้ ไม่เคยมีใครเห็นอยากขอเพียงต้องการใครสักคนมาเข้าใจ
อืม อืม
แต่ทุกครั้งที่เธอมองมาจะมีฉันอยู่ตรงนี้ไง เชื่อในตัวเธอเอง เชื่อในสิ่งที่ฝันสักวันต้องกลายเป็นจริง หากแม้เจอกับคนใจร้ายที่เข้ามา เมื่อวันที่มีแค่ฝนและน้ำตา ฟ้าและเวลาบังคับให้เธอเดินหน้าไป แต่ขอเธออย่ากลัวโลกนี้เป็นของเธอ เพราะเธอคือคนน่ารัก รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอนั้นเป็นพลัง
เอา emotional damage ว่ะ
และเป็นกำลังใจหนึ่งเดียวของฉัน
น้ำตาไหล
วันไหนที่เธออ่อนล้าขอแค่เธอบอกมาจะร้องเพลงให้เธอได้ฟัง
อุ้ย น้ำตาไหลเฉยงง
ส่งเสียงที่ทำให้เรานั้นใจเต้นไปพร้อมกันออกมาดังๆว่า I love you โอ้ฉันไม่มีเวทมนต์ฉันแค่คนหนึ่งคนแต่ฉันให้เธอทั้งใจนะเธอไม่ต้องกังวลไม่ว่ายังไง
เออเออเออ
จะมีเราที่คอยเป็น sweet side ให้กัน
เพลงทำนองน่ารักมากเลยครับ เออเออ
จริงๆตัวฉันเองรู้มานานว่าเป็นฉันที่ต้องการให้เธอสนใจ จึงพยายามจะส่งเสียงไปให้เธอรู้ว่าตรงนี้ยังมีฉันที่คอยเธอกลับมา
อืม ปอนกลับมาหาหลายบาทกันเยอะครับ
วันไหนที่เธออ่อนล้าขอแค่เธอบอกมาจะร้องเพลงให้เธอได้ฟัง
น้ำตาไหลเฉยเลยวะ อืม
ส่งเสียงที่ทำให้เรานั้นใจเต้นไปพร้อมกันออกมาดังๆว่า I love you โอ้ฉันไม่มีเวทมนต์ฉันแค่คนหนึ่งคนแต่ฉันให้เธอทั้งใจนะเธอไม่ต้องกังวลไม่ว่ายังไง
Love you อ๋อ
จะมีเราที่คอยเป็น sweet side ให้กัน
สดใสมากเลยอะ อืม น้ำตาไหลเฉยงง Emotional damage อะไรอือ จบไปแล้วนะคะกับเพลง Sweet Sign นะคะของเจ้าหลายๆนะคะ เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะโดน emotional damage น้ำตาไหลเฉย นั่งฟังเพลงอยู่น้ำตาไหลงงมาก โอ้ย จริงๆผมเจอกับหลายๆตอนช่วง หลายๆ มีปัญหาเรื่องสุขภาพใจใช่ไหมนะ ถ้าจำ ใช่ช่วงนั้น เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมันเริ่มได้คุยกันตอนช่วงนั้นนะครับ แล้วจะบอกว่าจริงๆหลายๆเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหลายเป็นคนเข้มแข็งนะ ก็คือแบบ ต่อให้เจอเรื่องอะไรไม่ดีมาหลายๆก็ก้าวผ่านจนแบบพ้นมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นแล้วแบบดีใจนะครับที่หลายๆยังอยู่แล้วก็ค่อยๆเติบโตอย่างนี้ แบบเรียกว่าอะไรนะ เติบโตขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เติบโตอย่างนี้สิต้องเป็นเติบโตเรื่อยๆใช่ เพราะว่า คือทุกครั้งที่แบบเหมือนแบบเรียกว่าอะไรนะ ผมทำงานกลับมาแล้วแบบมาดูหลายๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะเป็นการแบบนั่งจุ่มนั่งอะไรใช่ไหม ก็จะมาเจอแบบหลายที่ค่อยๆแบบเติบโต ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งแบบ หลายๆเป็นคนเก่งมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะแบบทำอะไรผมมีความรู้สึกว่าหลายเป็นคนที่แบบ ไปสุดนะ แบบทำมีแบบปณิธานอยู่ในใจต่อให้แบบคือบางทีความที่ว่าเราเป็นแบบ content creator หรือว่าเป็นสายทำแบบ YouTube อะไรเงี้ยบางคนเขาอาจจะไม่ได้เห็นแบบเบื้องลึกเบื้องหลังของเรา แต่ซึ่งจริงๆเบื้องลึกเบื้องหลังเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วแบบยิ่งแบบการที่เราจะต้องคิดคอนเทนต์อะไรอย่างหนึ่งขึ้นมา ผมมีความรู้สึกว่ามันใช้ความพยายามแล้วก็ความแบบ ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งอีกส่วนหนึ่งมันก็จะแบบทำได้ด้วยการที่มีแฟนคลับอะไรเงี้ยคอยแบบอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งเพลงเนี้ยเป็นเพลง feel แบบ เหมือนตอบแทน โอ้ emotional damage อีกแบบ นะครับเป็นเพลงที่ไว้ตอบแทนทุกๆคนนั่นเอง ก็ใครยังไม่ได้ฟังนะคะเพลง Sweet Sign อย่าลืมไปฟังกันด้วยตัวเอง แล้วก็มาสามารถมานั่งบอกเล่าความรู้สึกกันได้นะคะ ว่ารู้จักหลายๆได้ยังไง หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากฟังเพลงนี้นะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แวะมาเจอมาฟังมาดูนะคลิป reaction คลิปนี้ยังไง ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะบ๊ายบาย